ครม.เห็นชอบเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ 200 บาท 3 เดือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้นำความคืบหน้าเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งตอนนี้นะคะทางครม.ก็มีมติเห็นชอบ เพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เดือนละ 200 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมเป็น 600 บาท โดยระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 65 นะคะ ก่อนเข้าไปฟังเนื้อหาพร้อมๆกันฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โดยเมื่อวันที่ 24 มกราคม 65 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายธนากร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 4 กรอบวงเงินกว่า 8,000 ล้านบาท และโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 2 กรอบวงเงินกว่า 1,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและลดภาระค่าใช้จ่าย ให้แก่กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยมีระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 65 นะคะ โดยที่ประชุมยังได้มีความเห็นให้พิจารณาปรับช่วงเวลาเริ่มต้นของโครงการให้เร็วขึ้นจากเดิม ที่กำหนดไว้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 65 เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ เพื่อให้ทางภาครัฐสามารถให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.45 ล้านคน และโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจำนวน 2.25 ล้านคน ให้สามารถซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า ร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 ไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 รวมทั้งสิ้น 600 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการนะคะ ทั้งนี้ก็ได้มีการพิจารณาปรับปรุงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ ให้สอดคล้องกับการปรับช่วงเวลาเริ่มต้นของโครงการ เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่าครองชีพมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงยังได้มีการกำหนดมาตรการเพิ่มเติม ในการกำกับและติดตามการดำเนินโครงการ เพื่อป้องกันการแสวงหาประโยชน์ จากการดำเนินโครงการโดยมิชอบ อาทิร้านค้าที่รับสแกนสิทธิ์แลกเปลี่ยนเป็นเงินสดอีกด้วย ก็เป็นความคืบหน้าของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ทางครม.ได้มีมติเห็นชอบ ให้มีการเพิ่มวงเงินให้แก่ผู้ถือบัตรคนจน และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ อีกเดือนละ 200 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมเป็นคนละ 600 บาท โดยจะเริ่มโครงการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 65 นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ